ทึก อ่า ทดสอบ เปิดกล้องเชื่อมต่อก่อน แล้วมาดู คำสั่งอ่า อันนี้ลบไปก่อนก็ได้ เอาใหม่ลองดู เราเพิ่มคำสั่ง ทดสอบรถเดินหน้าโอเค คำสั่งเป็นคำสั่งเลือกอุปกรณ์รถยนต์ เดินหน้าเดินหน้า หนึ่งจุดห้า วิ ทดสอบเดินหน้า โอเค ใหญ่หน่อย ทดสอบ ถอยหลัง โอเค คำสั่งเลี้ยวซ้าย ครึ่งวิ โอเค เลี้ยวขวาครึ่งวิ อืม คำสั่งหมุนซ้ายเก้าสิบองศา อ่า อ่าไม่เจอหลุดบ้าง ใหม่ โอเค หมุนขวาเก้าสิบองศา อ่า ก็ถอยหลัง เดินหน้า โอเคใช้ได้ ก็ นั้นเสร็จสิ้นเนาะ อ่า